สวัสดีค่ะ Melita X แมงมุมสาวผู้จะมาชำระจะ <laughs> แมงมุมสาวผู้จะมาชำระล้างจิตใจของทุกคนเอง <laughs> ประเด็นอ่ะเพิ่งตื่นเว้ยเพิ่งตื่นแบบว่างเวียงเวียงขึ้นมา แล้วก็เปิดมาปุ๊บก็คือ Speaking Simulator ไม่น่าจะใช่เกมที่ดีเท่าไหร่เป็นเกมที่ให้เราต้องขยับปากอะไรสักอย่าง ไอ้นี่มันไม่ใช่มนุษย์แหละ ก็คือขยับปากไปเรื่อยๆ แล้วก็ กดเพดานลิ้น แข็งเพดานลิ้นอ่อน กดลิ้นและทำลายฟัน <laughs> อ๋อเดี๋ยวต้องขยับตามนี้ใช่ไหม Hell Hell lo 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 Feel lo w ru lo Q Q ว ว ปากหรืออะไรเว้ยอ่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เพิ่งคำแรกเองอะเฮ้ยฟันล่างหายหมดแล้วอ่อนแอมันช่างอ่อนแอเหลือเกิน อ่ะ not the end เอ้ยอ้อยยังเหลืออยู่ฝั่งนู้นเล็กน้อย ใครมันสร้างหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมาบ๊อบบ้าง จะบ้าเหรอ สั้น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 นี่เองไม่รู้จริงๆเหรอหน้าขนาดเนี้ยแต่ว่าความสงสัยไม่ขึ้นเลยหน้านี่แบบขนาดนี้ฟันหลุดออกมาจะกระเด็นใส่หน้าอยู่แล้วมีปุ่มแดงด้วยมีปุ่มแดงเข้ากับต้องกดพวก ระเบิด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 หมดเลย <laughs> ไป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 ไม่ต้องอยู่ ไม่ต้องทำโลงทำลายแล้วมนุษยชาติอะแกตายไปเถอะ คอแรน แรน แรนไซ ไซ เบ many fun ควาย ควายเอ้ยฮอลเลนเดเล่ฮอเออนั่นแหละเออ มันไม่รู้ตัวจริงๆเหรอแมทแมทอ่ะอ่ะไปไปไป ฮะเห็นหูไหมอ่ะ เห็นหูให้หลุดออกมาไหมอ่ะ ตาบอดไหมเนี่ยผ่านได้ไงวะ ทุกคนลิต้ามีอะไรจะสนำนำเราเลยมีอะไรจะนำเสนอล่ะบรีบเอาอ้าปากเลยลุง <laughs> เลยยิ้มเป็นรูปหัวใจ รู้สึกดีใจ เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ รู้สึกได้ถึง สวัสดีครับ วันนี้ผมมาด้วยความเต็มใจ รู้สึกอยากจะทำงานเป็นอย่างยิ่ง สนใจเอาลูกตาผมไปกินไหมครับ อ่ะไปอยาก แรนเอาฮอลลิ้นหน่อยฮอฮอฮอ แรน แล้วก็ look happy มีความสุขมากครับ ไม่ไหวเลยนะใช้ลิ้นไม่เก่งเอาซะเลยนะหมอนี่เนี่ย ลิ้นหรืออะไรเนี่ย ลิ้นหรือสัตว์ประหลาด ลิ้นหรือว่าชกุชุ เฮ้ยจมูกไม่เปิดได้เว้ย ไอ้นี่ยังไม่รู้สึกอีกเหรอ มันไม่น่าสงสัย มันยังสงสัยไม่เต็มหลอดอีกเหรอ เวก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 แปะแน่เฮ้ย ค่อยๆใช้ลิ้นนะคะทุกคน อ้าวห่อลิ้นเข้าไปห่อเด้ and ใช่ ใช่ human ฉันเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอและบอบบางนะนะนะไปเด้ ถ้าไม่ผ่านก็ต้องแพ้ให้ได้เว้ย เป้าหมายคือการเล่นเกมคือการแพ้ยังไงล่ะ เออเนี่ย ช่วยสงสัยให้มากกว่านี้ขึ้นไปอีกได้ไหมเว้ย เอ้ย หรือว่าเราจะชนะ <laughs> จำแบบ มา งั้น ลองดิว่าจะผ่านมาให้เล่นจริงจังน่ะอะ เล่นจริงจังหน่อยก็ได้ เดี๋ยวพี่เขาจะร้องไห้นะไม่ใช่อะไรหรอกเปล่ากลัวตกงานหรอกนะ เปล่ากลัวตกงานเพราะว่าไม่เล่นเกมหรอกนะ เราโอเค อยากจะเป็นคนเล่นเกมจริงจัง กลัวพี่เขาจะร้องไห้เฉยๆน่ะสี่ได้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 ออกซี่ได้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 ออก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 เห็นปุ่มสีแดงแล้ว <laughs> มันต้องกดบ้างเพราะสีสัน เหมือนคนปากแหว่งเพดานโหว่ bye bye ฟันหน้าทั้งหลาย เห็นไหมคะ การใช้ลิ้นการใช้ปากอันแสนเก่งของเมลิต้า เอ้าห่อลิ้นก็ไป แปะแปะข้างล่างบ้าง ข้างบนบ้าง ข้างตรงบ้าง ตรงนี้บ้าง human man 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 เลย man ไป <laughs> เฮ้ย เอ็กจะระเบิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะนี่มันภาษาอะไรเนี่ย นี่มันภาษาซีเหรอ ภาษาซีต้องใช้ ไม่เห็นออกเสียงเลย อะไรเนี่ย อีกะมีการพูดภาษาซีด้วย ภาษาซี เออเอ้ยจบยัง พูดภาษาซีขนาดนี้จะไม่พออีกเหรอ ไม่พออีกเหรอ ต้องทำอะไรเธอถึงจะพอใจ ดูสิที่มันไม่มีใครสามารถบิดจมูกได้เหมือนฉันขนาดนี้หรอกนะพ่นควันได้ด้วย I'm not hungry what the ไม่หิวฉันจะกินแก ไม่หิวเลยข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กินจะกินแค่ I'm not hungry อะไรเอ้ยย่า ต้องสักทีเว้ยเย้ที่สุดก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วจริงๆ อะไรนะ mission ใหม่เลเวล3 business บ้าบอคอแตกมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ตาบอดแล้วทุกคน นี่น่ะ มันคือเวลานอนยังไงล่ะคะทุกคน ใช่แล้วเป็นเจ้าแม่เป็นพระแม่แห่งลัทธิอนามัย จะต้องรักษาสุขภาพ เพราะฉะนั้นขอไปนอนก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมนอนกันนะคะ บ๊ายบายไปนอนแล้ว